สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเออาทิตย์ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สาขาหัวเรือวันนี้ผมพามาชมกระบะน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับได้4ประตูตัวยอดนิยมมาเลยนะครับสำหรับใครที่หากระบะ Ford 4 ประตู Ranger Wildtrak นะครับเนี่ยผมได้ตัวท็อปขับ 2 มานะครับเป็น Wildtrak ขับ 2 เครื่องดีเซล 2.2 เกียร์ออโต้นะครับ150 แรงม้า คันนี้บอกเลยว่าราคาดีมากๆนะครับราคาเพียงแค่ 349,000 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเปิดราคาก่อนเลยค่อยมาชม confirm สภาพไปพร้อมๆกันผมบอกเลยว่าคันนี้สวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถบอดี้โครงสร้างเดิมๆบอดี้โครงสร้างเดิมๆเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับดูโครงสร้างด้านหน้าห้องเครื่องกันก่อนใครหาโฉมนี้รุ่นนี้อยู่นะครับ นี่มีเข้ามาแล้วนะครับ ห้องเครื่อง สวยเดิมนะครับสวยเดิมบอดี้โครงสร้างคานหน้าเดิมเดิมนะครับฝากระโปรงน็อตไม่ขยับนี่ น็อตไม่ขยับฝากระโปรงเดิมโรงงานโลโก้ฟอร์ดอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คสวยเดิม ตัวนี้จะใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 นะครับ 2,198 cc 150 แรงม้า นี่กระจังหน้า ของ Ford นะครับเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัว Wildtrak ขับ 2 นะครับเกียร์ออโต้ไฟหน้าแบบไฮโดรเจนตัวนี้จะโฉมปี 2014 นะครับโฉมปี 2014 ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีครบนะครับออปชั่นจัดเต็ม ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานของ Wildtrak เลยคันนี้ได้ยางโยโกฮาม่าด้วยนะครับใช้งานได้อีกปี 2 ปีสบายๆนะครับนี่แล้วก็ด้านข้างจะมี โลโก้ชัดเจนนะครับติดด้านข้างตัวรถแล้วก็สติกเกอร์ Wildtrak นะครับตรงรุ่นนี่ มาดู ที่เป็นภายในเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นะครับจะเป็นเบาะดำตัดกับสีส้มนั่นเองแล้วก็ตรงหัวหมอนก็จะเป็น ปักสัญลักษณ์โลโก้ Wildtrak ไว้ตรงนี้นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันระบบ Cruise Control จัดมาให้ครบนะครับออปชั่นจัดเต็มนะสำหรับกระบะ Ford Ranger Wildtrak นะครับ นี่ ออกใหม่ตอนนั้น 900,000 กว่านะครับมาเป็นมือ 2 ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ 349,000 บาทเท่านั้นนะครับกับเลขไมล์เป็นแค่ 186,000 กิโลนะ 186,000 นะครับออปชั่นจัดหนักจัดเต็ม Cruise Control มีมาให้ระบบสั่งการด้วยเสียงมีมาให้ Airbag ABS จัดให้ครบนะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะ ใครหารุ่นนี้โฉมนี้อยู่นะครับสวยๆเข้ามาแล้วอีกหนึ่งคันนะครับที่สำคัญเลยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดง เจ้าของเดิมนำมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนไปนะครับ นี่ body โครงสร้างเม็ดอาร์คต่างๆเดี๋ยวเปิดให้ชมด้วย นะครับ confirm สภาพให้สวยเดิม นะครับเม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบนี่ เบาะ ภายในก็ไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีตำหนิรอยลอกต่างๆนะครับภายใน เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะครับทั้งภายในและภายนอกจริงๆนะครับ เนียบๆอีกหนึ่งคัน จัดมาให้กับ FC มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับด้านหลังชุดแต่งแล้วก็จะมี roll bar มีราวหลังคานะครับแล้วก็บันไดขึ้นด้านข้างนะครับ มาดูด้านหลังจะเป็นสติกเกอร์ Hi-Rider นะครับตัวยกสูง Wildtrak สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลย นะครับอันนี้คือเดิมๆโรงงานเลยนะครับไม่มีแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับไม่แบบ สไตล์ออฟโรดใครที่ชอบเดิมๆแบบนี้นะครับก็จัดได้นะครับ กันชนหลังจัดให้พร้อมครบๆจบๆในคันเดียวนะครับ 349,000 บาทกับ Wildtrak นะครับ Wildtrak 2.2 เกียร์ออโต้นะครับ Wildtrak 2.2 เกียร์ออโต้ใครหารุ่นนี้อยู่เข้ามาชมตัวจริงมาทดลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สาขาหัวเรือนะครับหรือว่าโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0808985551 นะครับ ฝากไว้ด้วยกับ Ford Ranger Wildtrak นะครับ 2.2 เกียร์ออโต้ปี 2014 349,000 บาทเท่านั้นครับ